พี่น้องวันนี้มาเที่ยวสวนถั่วแน่เขาปลูก สวนถั่ว เป็นรายได้เสริมจากงานประจำ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่ความปลูกของเขาดูความดก มักถั่ว ถั่วพันธุ์อะไรซ้อนแดงบ่ บางพี่น้องมีแต่หน่วย เป็นย่อยๆนั่นมีแต่ถั่วนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะนี่ ถั่ว แต่หน่วยตึงๆไผก็ถามหาอยู่บักถั่วบักถั่วอยู่ ย่ามันแพงนะเนาะนะบ่เป็นท่านตอนมันแพงแท้ แม่น โอ้ละร้อยเศร้าว่าซั่น อะโธ่ นี่พี่น้อง ดู ความสวยของหล่อน เป็นทุกยอดอโรดพี่น้องเอ่ย ถั่วนี่กำลังเป็นลูกเล็กๆเนี่ย ปลูก อยู่กับธรรมชาตินะคะ สวนถั่ว ปลูกกี่แถวดู หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปลูกแค่แปดแถว ดูสิคะ นี่ เนี่ยไปนั่นนี่แต่หน่วยบักถั่วเด้อค่ะกักสากเพิ่นยังเป็นหน่วยหน่อยอยู่ก็เลยมองเห็นบ่ชัดเนาะจ้ะ นี่ที่ว่า เป็นลูกโตพร้อมเก็บแล้วก็นี่ค่ะ ความยาว ประมาณ เกินห้าสิบเซนประมาณหกสิบเซนได้ความยาวของถั่วลูกหนึ่ง ฝักหนึ่ง ดูสิ โพดโพ โพดโพโพดโพแล้ว มาเลาะ ทำเป็นรายได้เสริมนะคะเนี่ย เพราะว่าเขามีงานประจำทำอยู่แล้ว เขาจะทำตอนเช้า ตอนเย็นแล้วก็วันหยุด เสาร์อาทิตย์ของเขา นี่จ้ะ ใครสนใจถั่วฝักยาว นะคะ ยาวยาวดูสิ ความยาวของหล่อน ป๊าดมันก็ยาวคักยาวเนี่ยแถวบักยาวหนึ่งยาวคักคัก <laughs> สะอ่อนของเพื่อนพี่น้อง เนี่ย สะอ่อนมากคุณ ความยาว มะละกอก็ดกดก อ่า มะละกอ ต้นเล็กๆเอง ลูก เต็มต้น มะละกอ ดูถั่ว ปลูกเป็นสวนเลย สวยมาก ปาตีโท โถโถ พุ่นนะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องขา สวนถั่วนะคะ